องุ่น
องุ่น
องุ่น ไหนองุ่นดูปาก
องุ่น
ดูปากนัชชาองุ่น
องุ่น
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 องุ่น <laughs> องุ่น พูด ดูปากนัชชาองุ่น
องุ่น
อ่ะดูพี่ชี้พูด พี่ชี้องุ่น
องุ่น
เห็นไหมองุ่น
องุ่น
เห็นไหมพี่ชี้องุ่นเห็นไหมอาจีน่าองุ่น
มนุน
เอาดีๆจะกินบ้างงั้นไม่ให้ได้กินนะไม่ได้กินนะ
ไม่ใช่องุ่นอง องุ่น องุ่นองุ่น
เอาปล่อยปล่อยปากก่อน องุ่น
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 ดังๆเสียงดัง
องุ่น
ๆองุ่น
องุ่น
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 อาชิองุ่น
องุ่น
จีน่า
อะองุ่น องุ่นอง
พูดไม่ได้ไม่ได้กินนะ
พี่ได้กี่คนหนึ่ง
กินเปล่า กินอะไร
อาอา
จีน่ากินอะไรคะ
ไม่เอา
กินอะไรนะ จินกินขนุนเหรอ
อาเงิน
ขนุน ขนุนหรือองุ่น
องุ่น
ขนุนอะไร